มาตรวจงานนะครับตอนเย็นนะครับ อยู่ที่โครงการ The Perfect Home นะครับ อยู่ที่คลองรั้งนะครับนิคมอุตสาหกรรม สามสิบสี่ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แคมป์คนงานนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะทำกับข้าวนะครับ ได้กินกับข้าวมาแล้วนะครับ หลังแรกก็จะเตรียมมุงหลังคาแล้วนะครับ หลังที่สองก็เตรียมขึ้นโครงนะครับ วันนี้มาค่ำหน่อยครับ เพราะว่า มีลูกค้า นัด ไปชมบ้านอีกโครงการหนึ่งนะครับ ก็เลยกลับมาช้านะครับ ผู้รับเหมาของเรานะครับ ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่า งานตรงนี้เนี่ยถ้ามุงหลังคาเสร็จนะครับ ก็คือเราจะไล่ไปทีละหลังเลยนะครับ ทีมมุงหลังคาก็อีกทีมนะครับ แล้วก็ทีมทำโครงก็อีกชุดหนึ่งนะครับ หลังไหนที่ทำหลังคาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะให้ทีมก่อฉาบนะครับ ทีมก่อก่อนนะครับ ก่อผนังนะครับ เข้าหน้างานทันทีฮะ ไล่ ไปทีละหลังทีละหลังนะครับ งานเราจะได้ไม่ช้านะครับ นะครับ ตัวบ้านเราก็มีเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยนะครับนะครับ บริเวณนี้นะครับ ห้องนอนเราให้กว้างนะครับผม สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องโถง นะครับ ตรงกลางนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อผนังเสร็จแล้วมันจะดูกว้างขึ้นนะครับ ถ้าดูอย่างนี้อาจจะดูเล็กอยู่นะครับ ก็จะมีสองห้องนอนนะครับ แล้วก็สองห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะได้มุงนะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านนะครับเข้ามาชมก่อนนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ ลูกค้ายื่นเอกสารเช็คเครดิตฟรีนะครับ คนไหนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะกู้ผ่านไหมนะครับก็ลองทักส่งเอกสารสลิปเงินเดือนมาให้ผมคำนวณให้ก่อนได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับโครงการนะครับ ผ่อนแค่เพียงเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับบ้านเดี่ยวนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน นะครับถือว่าถูกมากๆนะฮะแล้วก็อยู่ใกล้นิคมนะครับอยู่ใกล้บิ๊กซีโลตัสด้วยนะครับผม ด้านข้างก็เป็นหมู่บ้านทาวอ่าเป็นทาวน์เฮาส์นะครับเป็นจัดสรรเหมือนกัน นะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันหลังผมมา ถ่ายให้ดูใหม่นะครับวันนี้มาสักค่ำเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจนจบนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาถ่ายให้ใหม่นะครับสวัสดีครับ